สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ มาแล้วนะครับกับข่าวใหม่ในวันนี้ ในการอัปเดต อีกเรื่องที่สำคัญก็คือคิวงานของสองหนุ่ม น้องลีโออาทิตย์และน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ ในงานปิดทองนมัสการหลวงพ่อหวน ขันติสาโร วัดชาวเหนือตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ และงานนี้ยิ่งใหญ่อลังการเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยจะมีวงดนตรีและศิลปินชื่อดังมากมายหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไป และความพิเศษในงานนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามผลงานของสองหนุ่ม น้องลีโออาทิตย์และน้องไรอันกาดบัณฑิต โดยสองหนุ่มจะมีคิวงานในงานนี้ด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ชมคอนเสิร์ตจากน้องลีโออาทิตย์และน้องป่าแป้งพลอยชมพู ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ชมคอนเสิร์ตจากน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ สองวันกับความสุขจากสองหนุ่มจากยุ้งข้าว เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ตามไปให้กำลังใจสองหนุ่มกันเยอะๆด้วยนะครับ และมาปิดท้ายจากการอัปเดตผลคะแนนล่าสุดจากเพจโหวตลิเกหมอลำนักร้อง จากคะแนนในตอนนี้นะครับ ยี่สิบห้า ศิลปินคัดให้เหลือ ยี่สิบ ศิลปิน ศิลปินชายที่ชื่นชอบประจำเดือนมีนาคม อันดับหนึ่งได้แก่ ไรอันกาดบัณฑิต สองพันสองร้อยสามสิบสี่ คะแนนโหวตนะครับ อันดับสองได้แก่ น้องลีโออาทิตย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนโหวตนะครับ อันดับสามได้แก่ บอยสิริชัย ห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนนโหวตนะครับ อันดับสี่ได้แก่ นันอันนัน สองร้อยสี่ คะแนนโหวตนะครับ อันดับห้าได้แก่ ฟอร์มชลพิพรรธน์ สามสิบเอ็ด คะแนนโหวตนะครับ ห้า อันดับผลคะแนนจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ช่วยกันโหวตเข้ามาร่วมสนุกกับทางเพจโหวตลิเกหมอลำนักร้อง จากการอัปเดตล่าสุดในตอนนี้นะครับ เพียงกดตรงชื่อศิลปินหนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่งคะแนนโหวตนะครับ รักใครเชียร์ใครอยู่ร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ